สวัสดีค่ะครูหญิงมาแล้วค่ะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการทำกิจกรรมที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือการทำวัตถุชิ้นใหม่จากวัตถุชิ้นเดิมนะคะ เมื่อก่อนหน้าที่จะถึงชั่วโมงเรียนนะคะครูหญิงได้แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วว่า ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆเตรียมไว้หรือยังคะ ถ้าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มเรียนเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้เตรียมอันไหนนะคะ ก็จะได้เตรียมขึ้นมาด้วยนะคะ อย่างแรกที่จะต้องใช้นะคะ นั่นก็คือ หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มที่ 2 นะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ กรรไกร อย่างที่ 3 กระดาษ A4 อย่างที่ 4 กาว และสุดท้าย ดินสอค่ะ ใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์อันไหนนะคะ ยังพอมีเวลาค่ะ เด็กๆเดินไปเตรียมมาได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนมีอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนมาฟังขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมให้เข้าใจก่อนนะ อย่าเพิ่งทำนะ ฟังครูหญิงให้จบก่อน พอจบคลิปแล้ว นักเรียนค่อยลงมือทำก็ได้นะคะ คลิปนี้ใช้เวลานิดเดียวค่ะ นักเรียนตั้งใจดูเนาะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เล่มที่ 2 นะ เน้นย้ำว่าเล่มที่ 2 ถ้าใครยังใช้เล่มที่ 1 อยู่เปิดไปเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ ใช้เล่มที่ 2 เปิดไปหน้าที่ 5 นะคะ แล้วสังเกตภาพด้านล่างค่ะ ภาพด้านล่างจะเป็นภาพเดียวกับที่ครูหญิงเอามาให้ดู นั่นก็คือภาพ บางคนก็ว่าเป็ด บางคนก็ว่านกอะเนาะ ให้นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ แล้วดูค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร มันประกอบจากชิ้นส่วนที่เป็นรูปเลขาคณิตเนี่ย รูปอะไรบ้างและทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ มาสังเกตพร้อมกันเลยไหม สังเกตนะคะ มีรูปอะไรบ้าง 1 รูปสามเหลี่ยมใช่ไหม รูปสามเหลี่ยม 2 รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และ 3 รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เราสังเกตเรียบร้อยแล้ว ลองนับซิมีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 มีรูปเลขาคณิตทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนใช้กรรไกรของนักเรียนนี่แหละค่ะที่เตรียมมานะคะ ตัดหนังสือหน้าที่5นี่แหละค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ ตัดแล้วทำยังไงต่อ ย้อนกลับมาหน้านี้ที่รูปหงส์นิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัด ให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดเนี่ยค่ะ รูปหงส์ตัวเนี้ย แต่อย่าตัดเป็นรูปหงส์นะ ตัดเป็นรูปเลขาคณิตให้ได้ทั้งหมด7ชิ้นค่ะ นี่ก็คือชิ้นที่1ใช่ไหมรูปสามเหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2 ชิ้นที่3 ชิ้นที่4 ชิ้นที่5 ชิ้นที่6 และชิ้นที่7นะคะ ตัดแยกออกจากกันนะคะ นักเรียนจะต้องได้รูปเลขาคณิตทั้งหมด7ชิ้นนะคะ เมื่อนักเรียนได้รูปเลขาคณิตทั้งหมด7ชิ้นแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองนำชิ้นส่วนทั้ง7ชิ้นนั้นแหละนะคะ มาจัดเรียงใหม่ให้ได้รูปแบบที่แตกต่างออกไปจากเดิม แต่เน้นย้ำว่าต้องใช้ชิ้นส่วนรูปเลขาคณิตให้ครบทั้ง7ชิ้น และชิ้นส่วนเลขาคณิตทั้ง7ชิ้นนั้น จะต้องไม่วางทับซ้อนกันนะคะ เมื่อลองวางเรียบร้อยจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รูปแบบที่ตัวเองต้องการหรือต้องมีความพึงพอใจแล้วเนี่ย ให้นักเรียนทากาวนะคะ แล้วก็แปะชิ้นส่วนทั้ง7ชิ้นนั้นนะคะ ลงบนกระดาษ A4 ที่เตรียมไว้นะคะ โดยให้ ชิ้นส่วนทั้ง7ชิ้นนั้นน่ะที่เรียงเป็นรูปภาพที่นักเรียนต้องการเนี่ยอยู่กึ่งกลางกระดาษ A4 นะถ้าเสร็จเรียบร้อยพอทากาวติดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนเขียนไว้ใต้ภาพด้วยว่าภาพที่นักเรียนทำนั้นมีชื่อว่าภาพอะไรนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ของตัวเองใส่ลงในใบงานด้วยนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพผลงานของตัวเองนะคะ 1ภาพ และถ่ายภาพ ตัวนักเรียนที่ถือผลงานของตัวเองอีก1ภาพเป็น2ภาพนะ ส่งเข้า Google Drive ของห้องเรียนของตนเองนะคะ ส่งครูหญิงนะคะ ชิ้นงานนี้ครูหญิงมีคะแนนให้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนาะเขียนชื่อผลงานถ่ายรูปส่งให้ครูหญิงใน Google Drive อันนี้ครูหญิงมีตัวอย่างชิ้นงานให้นักเรียนดูนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นดาวกระจาย เป็นบ้าน เป็นสุนัขจิ้งจอก เป็นกระรอก เป็นเรือ เป็นปลานะคะ เป็นตัวอักษร A B นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้าใน Google Drive ของห้องเรียนนะคะ สรุปความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะครูหญิงสรุปให้เลยแล้วกันเนาะจากการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ ความรู้ที่นักเรียนจะได้ก็คือ เราจะทราบว่าวัตถุที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีลักษณะเหมือนหรือต่างกันเนี่ยมันสามารถแยกชิ้นส่วนเหล่านั้นออกจากกันได้ พอแยกออกจากกันได้แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถเอาชิ้นส่วนทั้งหมดนั้นนะคะมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือความรู้ที่เราจะได้จากการทำกิจกรรมในวันนี้นั่นเอง และสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูหญิงก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะให้เวลาที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมไปทำใบงานที่ครูหญิงมอบหมายให้นะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะรอชมนะคะว่าผลงานของเด็กๆแต่ละคนจะมีความคิดสร้างสรรค์มีความสวยงามสะอาดเรียบร้อยขนาดไหนนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานของตัวเอง 1 รูป และถ่ายรูปผลงานคู่กับนักเรียนอีก 1 รูปเป็น 2 รูปนะคะ เสร็จแล้วส่งใน Google Drive ของห้องเรียนของตัวเอง เดี๋ยวครูหญิงจะเข้าไปตรวจและให้คะแนนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ